เลสเตอร์ซิตี้จากอดีตเทพนิยาย สู่การกลายเป็นทีมแชมเปี้ยนชิพ ครั้งหนึ่งเลสเตอร์ซิตี้ได้รับการขนานนามว่าเป็นเทพนิยายแห่งอังกฤษ จากวีรกรรมสุดยอดเยี่ยมเมื่อครั้งเถลิงบัลลังก์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองเมื่อ 7 ปีที่แล้ว จากวันนั้นเลสเตอร์กลายเป็นหนึ่งในสโมสรที่ได้รับความสนใจจากทั้งสื่อและแฟนบอลไม่ใช่น้อย เพราะถือว่าคือทีมที่สร้างสีสัน และมักมีเหตุการณ์ให้ชวนพูดถึงอยู่เรื่อยๆ อีกทั้งการคว้าแชมป์ FA คัพก็ถือว่าเป็นหนึ่งในความทรงจำอันยอดเยี่ยม จนกระทั่งถึงวันนี้จากปาฏิหาริย์ที่เคยหักปากกาเซียนทุกด้ามคว้าแชมป์สู่การร่วงไปเริ่มต้นใหม่ในลีกรองอย่างแชมเปี้ยนลีกกลายเป็นอีกหนึ่งสโมสรที่เคยสอยแชมป์พรีเมียร์ลีกและมีอันต้องโบกมือลาลีกสูงสุดต่อจากแบล็กเบิร์นโรเวอร์ฉะนั้นแล้ววันนี้เราจะพาย้อนกลับไปถึงวีรกรรมต่างๆที่ทัพจิ้งจอกสยามได้สร้างความทรงจำไว้ในศึกพรีเมียร์ลีกซึ่งจะมีอะไรบ้างไปติดตามกันได้เลย จากจะตกชั้นสู่แชมป์พรีเมียร์ลีกย้อนกลับไปเมื่อฤดูกาล 2014 ถึง 2015 เลสเตอร์ที่ได้รับโอกาสกลับขึ้นมายังศึกพรีเมียร์ลีกอีกครั้งพร้อมสถานะที่ตอนนั้นเป็นทีมหนีตกชั้นแบบเต็มตัวแน่นอนว่ามันไม่ใช่เรื่องแปลกเมื่อทีมจากลีกล่างเลื่อนขึ้นมาย่อมเจอบททดสอบที่ยากลำบากจะว่าไปในฤดูกาลดังกล่าวเลสเตอร์ภายใต้การคุมทีมของไนเจลเฟียสันเหมือนม้าแรงป่ายที่ช่วงแรกโดนคู่แข่งกระทำแทบจะฝั่งเดียวผ่าน 29 นัดพวกเขาเป็นฝ่ายพ่ายแพ้ไปถึง 18 เกมและในจำนวนดังกล่าวคว้าชัยได้เพียง 4 นัดเท่านั้นทว่าเมื่อเข้าสู่ช่วงโค้งพวกเขาเร่งสปีดคว้าชัยได้ถึง 7 จาก 9 นัดสุดท้ายของฤดูกาลกระโดดหนีตายได้อย่างยอดเยี่ยมโดยการจบอันดับ 14 ของตารางซึ่งหลังจากรอดตกชั้นได้สำเร็จเลสเตอร์มีการปรับเปลี่ยนครั้งใหญ่โดยการแต่งตั้ง เคลาดิโอ รานิเอลีขึ้นมาเป็นนายใหญ่พร้อมนำผู้เล่นเข้ามาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์ 2015 หลายรายไม่ว่าจะเป็นชินจิ โอกาซากิ เอ็นโกโล กองเต โรเบิร์ต ฮูด หรือคริสเตียนฟุกแน่นอนว่านักเตะที่กล่าวมาบางรายชื่ออาจคุ้นหูแต่บางคนต้องยอมรับว่า no name ไม่รู้หัวนอนปลายเท้าว่าผลงานเป็นอย่างไรซึ่งเป้าหมายของทีมคงอยู่ที่การอยู่รอดและทำอันดับให้ได้ดีที่สุดทว่ายิ่งลงไปเล่นผลงานยิ่งดีมากขึ้นเรื่อยๆในช่วง 17 เกมแรกของฤดูกาลเลสเตอร์สะดุดแพ้เพียงเกมเดียวเท่านั้นซึ่งถือว่าเซอร์ไพรส์แฟนบอลมากพอสมควรแต่อย่างไรก็ตามณตอนนั้นเหล่าบรรดาสื่อต่างพร้อมเสียงไปในทิศทางเดียวกันว่าเดี๋ยวผลงานก็ร่วงเหมือนทีมเล็กๆที่ผ่านมาซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรที่สื่อจะมองแบบนั้นแต่กลายเป็นเลสเตอร์ที่แสดงให้เห็นว่าพวกเขามีสปิริตทีมที่ดีและทีมเวิร์กที่ยอดเยี่ยมในการคว้าชัยชนะมาครองไม่ใช่ผู้ที่ถูกจุดเพียงชั่วครู่และหายไปแต่สามารถยืนระยะได้ตลอดรอดฝั่งบทสรุปในฤดูกาล 2005-2016 เลสเตอร์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกในประวัติศาสตร์สโมสรมาครอง ทั้งซีซั่นแพ้เพียง 3 นัด กวาดไป 81 คะแนน ฉากการชูถ้วยแชมป์ของเวสต์มอร์แกนกลายเป็นภาพประวัติศาสตร์ที่ไม่ใช่เพียงของสโมสร แต่คือเรื่องราวอันเป็นที่สุดของฟุตบอลอังกฤษเลยก็ว่าได้ สตอรี่ลูกหนังที่ไม่รู้อีกกี่สิบปี กี่ร้อยปีจะเกิดขึ้นได้อีกครั้ง เรื่องราวที่แม้ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ของเลสเตอร์ คงจดจำและเป็นเรื่องราวเล่าขานไปอีกนานสร้างนักเตะชื่อดังมากมาย สืบเนื่องจากฤดูกาลที่สร้างความยิ่งใหญ่ เลสเตอร์สามารถผลิตนักฟุตบอลที่สามารถต่อยอดจนกลายเป็นแข้งระดับโลกได้หลายคน ทั้งที่ตอนนั้นการอยู่กับทัพสุนัขจิ้งจอก คือนักเตะธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเพียงเท่านั้น เอ็นโกโลกองเตได้รับการขนานนามว่าคือ new โคชมาเกเลเล่ ทั้งเรื่องของฝีเท้าในสนามที่กัดไม่ปล่อย คอยตัดเกมคู่แข่งได้อยู่แทบตลอด อีกทั้งยืนถูกที่ถูกเวลา ยกระดับแผงแดนกลาง พร้อมทำให้กองหลังของทีมเล่นง่ายมากกว่าเดิม ริยาดมาเลส ปีกที่ทีมไปดึงตัวมาจากเลออาฟทีมในลีกฝรั่งเศส ก่อนยกระดับตัวเองกลายเป็นนักเตะคนสำคัญ ในวันที่ทีมประสบความสำเร็จ ในฤดูกาลนั้นเจ้าตัวกระหน่ำประตูในเกมลีกไปได้ถึง 17 ตุงเลยทีเดียว เจมี่ วาร์ดี้กองหน้าที่กลายเป็นตำนานของสโมสรอย่างสมบูรณ์แบบ ซีซั่นนั้นเจ้าตัวซัดในเกมลีกไปมากถึง 24 ตุง แม้ไม่ได้ดาวซัลโว แต่คืออาวุธสำคัญในการพาทัพจิ้งจอกบินสูงแบบไม่ได้วาดฝันเอาไว้ นอกจาก 3 รายนี้ยังมีนักเตะอีกหลายคนที่ขวบปีดังกล่าว โชว์ได้อย่างโดดเด่น ไม่ว่าจะเป็นแคสเปอร์ชไมเคิล โรเบิร์ตฮูด แดนนี่ดิงวอเตอร์ ชินจิโอกาซากิ หรือมาร์คอัลไบตันในวันนั้นนักเตะเหล่านี้ไม่ใช่สตาร์ชื่อดัง ค่าเหนื่อยเพียงน้อยนิด ทว่าด้วยระบบการเล่นเป็นทีม การประสานงานที่ลงตัว เชื่อได้เลยว่าโทฟี่พรีเมียร์ลีกกับเลสเตอร์ คงเป็นความสำเร็จที่อยู่ในความทรงจำเบอร์ต้นๆของพวกเขาเป็นแน่ ปัญหาเยอะทำตกชั้นจากขวบปีที่ดีที่สุด 7 ปีผ่านไป เรื่องราวที่เลวร้ายที่สุดก็วนมาบรรจบจากปัญหามากมายนอกสนามโดยเฉพาะเรื่องของตัวเงินและนักเตะชื่อดังที่ถูกปล่อยออกไป ในเคสของเรื่องการเงิน เลสเตอร์เลือกลงทุนด้วยการยกระดับศูนย์ฝึกของตัวเอง ด้วยการลงทุนไปราว100 ล้านปอนด์สร้างสนามฝึกซ้อมแห่งใหม่ ยกระดับสนามแข่งมีร้านค้าที่มากขึ้นทว่ากับงบเสริมทีมกลายเป็นเรื่องที่แตกต่างซัมเมอร์ 2022 เลสเตอร์เสียเวสลีย์โฟฟาน่าแนวรับตัวหลักไปให้เชลซีพร้อมค่าตัว 70 ล้านปอนด์แต่กลับเจียดเงินเพียงน้อยนิดไปคว้ากองหลัง no name อย่างว้าวฟาสเข้ามา ซึ่งก็อย่างภาพที่ปรากฏว่าคือการลงทุนที่ขาดทุนแบบย่อยยับมากเหลือเกิน ไม่เว้นแต่ในรายของแคสเปอร์ชไมเคิลประตูมือดีเมื่อถูกปล่อยออกจากทีมก็ไม่อาจหาใครที่ไว้ใจเข้ามาทดแทน จนกลายเป็นหนึ่งในปัญหาที่ยังไม่อาจแก้ได้ แม้จนถึงวันสุดท้ายของฤดูกาลส่วนเรื่องสำคัญคือเมื่อผลงานไม่ดีแทนที่จะเลือกปลดแบรนดอน ลอสเจอร์ตั้งแต่เนิ่นๆแต่กลับปล่อยเวลาและเลือกช่วงเวลาผิด จนทำให้ตลาดกุนซือตัวเลือกน้อยก่อนไปลงเอยที่ดีนสมิธที่สุดท้ายศักยภาพไม่ได้แตกต่างจากเดิมมากนัก ซึ่งเมื่อมวลรวมทั้งหมดมันมีแต่ปัญหาที่ไม่อาจหาทางแก้ไขได้ทั้งหมด การตกชั้นจึงเป็นคำตอบที่แม้จะโหดร้าย แต่ดูจะคู่ควรกับปีที่มรสุมลูกใหญ่เคลื่อนตัวมาปกคลุม แต่เชื่อว่าด้วยศักยภาพของทีมบริหารและนักเตะภายใต้ทีม น่าจะช่วยให้เลสเตอร์ไม่ล้มฟุบหายไปยาว พวกเขามีดีมากกว่าจะโลดแล่นในลีกรอง บทพิสูจน์อีกครั้งของสโมสร ในวันที่ต้องกลับมาเริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่อีกครั้ง หวังว่าจะพบกันใหม่ในพรีเมียร์ลีกเลสเตอร์ซิตี้